ไม่เกี่ยว ผมผมผมให้ชั่งน้ำหนักดูวันนั้นนะนั่งคุยกันนาน เพราะผมผม จะสรุปอะไรสักอย่างเนี่ยต้องคุยกัน ในเมื่อบอกไม่เกี่ยว แต่ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อนะ แต่เดี๋ยวก็ดูด้วยพยานหลักฐานอย่างอื่น ถ้ามันมีเชื่อมโยงไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เกี่ยวเรื่องสตังค์เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งไหมอธิบดีกลัว
ตรงนี้เขาเขา เขาอ่า เขาจะดำเนินคดีกับกลุ่มที่มา บีบบังคับเขา คือกลุ่มคุณ คุณสีนะครับ คนอื่นไม่เกี่ยว
แต่มันก็ยัง
ด้วยการตรวจสอบข้อมูลหลาย ๆ เรื่อง อันนี้เป็นแค่เขาไม่เชื่อ ผมก็ต้องบอกว่าห้าสิบห้าสิบแล้วผมก็คงต้องไปไปทำการบ้านต่อ
ตำรวจต้องเชิญคุณหมู
คนพวกนี้ที่มีการ อ่า อ่าไปบังคับขูดรีดขู่เข็นแผนสู้กรรมคล้ายๆเนี้ย แต่ยืนยันมาเบื้องต้นเนี่ยอ่ามีมีแผนพฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องทำการบ้านต่อ นะครับผมอยากจะให้ว่า เราสู้กับ คนคนหนึ่ง แล้วก็มีพฤติกรรมแผนพฤติกรรม ประมาณนี้ ผมผมก็เชื่อว่าเขาต้องใช้วิธีการนี้ไปทำกับคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อ่าตอนนี้มีมีผู้เสียหายและที่ที่ ถูกกระทำโดยวิธีการนี้ ติดต่อมาจะพูดคุยจะเข้ามาพบ นะครับคุยกันเรียบร้อยแล้วผ่านผู้ใหญ่มาครับเขาว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่ขอให้มาเร็วๆนั่นเอง
โดยกลุ่มนี้ใช่ไหม
โดยถูกกระทำจากกลุ่มนี้เหมือนกัน
กลุ่มนี้
ครับ
ลักษณะพฤติกรรมก็คือมีการ
คล้ายเคียงกัน
เรียกรับสตังค์
ครับคล้ายเคียงกันแต่พยานหลักฐานขนาดไหนเนี่ยมีพยานเก็บ มากมายขนาดไหนเนี่ยยังไม่รู้ แต่เขายืนยันว่าเดี๋ยวเขาจะมา
มีการแจ้งความหรือยังไอ้กลุ่มผู้เสียหายเนี่ย
ก็เขาเจตนาจะมาแจ้ง เจตนาเขาจะมาแจ้งแต่ผมดูต้องดูพยานหลักฐานก่อนมาแจ้งแล้วมัน มันมีพยานหลักฐานพอจะแจ้งหรือเปล่า
อยู่ในกลุ่มกองเดียวกับกระทรวงเกษตรไหม
ไม่ใช่
เป็นข้าราชการหรือบุคคลธรรมดาครับ
ไม่ใช่กระทรวงเกษตร
เป็นข้าราชการหรือบุคคลธรรมดา
ก็ ก็เป็น ข้าราชการการเมือง
เป็นบุคคล
ก็เป็นบุคคลที่เราน่าจะรู้จักนะครับแต่ขอขอขออุบไว้ก่อนขอคุยรายละเอียดก่อน
เรียกหลายบาทนะท่าน
ข้อ ข้อเท็จจริง ยังไม่รู้ แต่เขาเพียงพูดอย่างเดียวว่ามีพฤติกรรมเดียวกันโดนเหมือนกัน เท่านี้เอาอย่างนี้ไม่ต้องถามเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการบ้าน แล้วถ้ามันถึงเวลาก็คือก็คือดำเนินคดีอย่างเดียวว่าผมจะทำตรงไปตรงมา แล้วผมก็จะตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเคลียร์ว่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่ในขณะนั้นหรือไม่ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันปรากฏเห็นภาพชัดเจนเลยผมก็ต้องบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่า วันที่มีการจับกุมนะวันนั้นมันมีการ ตั้ง คณะทำงานเขตสิบเอ็ดขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็คือคุณ
ผู้หญิง
ตูน เมื่อตั้งมีผลวันนั้นเนี่ยมันก็คือมีอำนาจหน้าที่วันนั้น ติดต่อประสานงานการเอาเงินไปให้กัน คุณตูนก็อยู่ในเครือข่ายตรงนั้น ผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอด ผมก็เชื่อว่าตรงนั้นก็คือเจ้าพนักงานมันก็ร่วมกันทั้งหมด ผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวจะจะจะยกเลิกคำนี้หรือเปล่าแต่ยกเลิกอะยังไงผลมันมีแล้วนะครับยกเลิกก็ต้องยกเลิกหลังจากนั้นเพราะว่าผมจับแล้ว นะครับมันอยู่ในช่วงเวลาที่ผมดำเนินคดีกับกลุ่มพวกนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นคำสั่งมีผล
หมายความว่าในส่วนของในเรื่องของการสนับสนุน
ผมผมผมเบื้องต้นเนี่ยผมปรึกษากับผู้รู้กฎหมายแล้วน่าจะอยู่ในข่ายที่สามารถที่จะ ขยายผลไปสู่ขบวนการนี้ได้
แล้วก่อนหน้านี้ที่จะมีสมมติถ้าคุณเจ๋งไม่ได้เป็นแล้วคุณตูนเป็นแล้วก่อนหน้านี้พฤติกรรมมันยังไม่ได้เป็นข้าราชการตรงนี้ตำรวจสามารถดำเนินคดีในเรื่องของฐานเป็นข้าราชการได้เลยใช่ไหมก่อน
ก็มันเป็นพฤติกรรมเกี่ยวโยงกันมาเป็นผู้สนับสนุนไปถ้าถ้าไม่ได้เป็น เป็นเจ้าพนักงานมันก็เป็นผู้สนับสนุนไป
อืม
คุณตูนก็เป็นเจ้าพนักงานไปเข้าใจไหม
เจ้าพนักงาน อืม
อ่าก็ท่านเอง
เบื้องเบื้อง
เยอะเราเราก็มีข้อมูลไม่ต่ำกว่านักข่าวเราเก็บหลักฐานหลายๆเรื่องไว้ นะครับก็ผมก็จะดูหนังสือ ผมก็จะดูหนังสือ
ตัวหนังสือที่มีการทำย้อนหลัง หลังจากที่เกิด
ก็ต้องว่ากันก็ต้องว่ากันนะครับเราเรามีพยานหลักฐานของเรา เราเดินหน้ามาขนาดนี้แล้วนะครับ เราคงก็ต้องพิสูจน์ทราบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเพราะมันเกี่ยวกับรูปคดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าดวงเขาอาจจะไม่ดี นะครับเขาก็ มาตั้งวันที่มีการจับกุมด้วยเป็นความโชคดีของเจ้าหน้าที่ที่ได้ เจ้าเจ้าพนักงานไปคนหนึ่งนะครับ
เรื่องของกล้องเรื่องของโทรศัพท์
โทรศัพท์วันนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับส่วนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์วันนี้น่าจะเรียบร้อยส่วนกล้องเนี่ย เพื่อความละเอียดรอบคอบไม่มีการตัดต่ออะไร
ค่ะ
เจ้าที่เขาทำโดยให้มันเป็นพยานหลักฐาน ก็น่าจะเสร็จอีกสักวันสองวัน
ส่วนของอธิบดีเมื่อสักครู่มีการออกมาให้ข้อมูลแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะในในตรงนี้เขาให้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีการจ่ายเงินจริง
ยักษ์ตัวนั้นเล็กกว่ายักษ์ตัวนี้รับประกันว่าสู้ยักษ์ตัวนี้ไม่ได้แน่นะวันนั้นเขาเจอเขาก็คงก็ฝันผวาไปแล้ว นั่นหน้ายักษ์แต่นี่ยักษ์ทั้งตัวนะ
เขาอาจจะมีหัวหน้ายักษ์นะพี่
โอ้อยากเจอ นะอยากเจอนะ
กรณีตอนนี้ครับทั้งสองคนอธิบดีและภรรยานะก็ออกหน้าเปิดหน้าสู้กับยักษ์นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็มาอาศัยพึ่งพายักษ์พี่เต่าเนี่ยครับพี่เต่าให้ความมั่นใจได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเราสู้กับ
คือ
อำนาจการเมืองได้
คือ